แล้วเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเก็บขยะอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราเมื่อเอาขยะไปทิ้งเนี่ย ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอย่างขวดน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยมันสามารถนำเกิดประโยชน์ได้ค่ะหนูก็เลยอยากให้เด็กอ่ะเขา คือนำวัสดุที่เขาทิ้งไปอะค่ะทรัพยากรทุกๆอย่างที่เขาทิ้งไปหรือขยะที่เขาทิ้งไปเนี่ยกลับมาสร้างประโยชน์ได้เพื่อให้เขาอยู่ได้เหมือนกับว่าในวันหนึ่งที่เขาไม่ได้เรียนต่อหรือว่าเหมือนเป็นการสร้าง เหมือนเป็นการสร้างงานให้เขาต่อไปอะค่ะแล้วเขาเหมือนกับว่า หนูจะอธิบายว่าไง
เอาไม่เป็นไรครับรู้แล้วว่าเรื่องรักความสะอาดผมถามนิดนึงนะเพื่อเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รักความสะอาดเป็น3ห่วง2เงื่อนไขตัวไหนหรือเป็น4มิติตัวไหนครับ
อ๋อ ก็คืออยากให้เขามีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองอะค่ะ
เป็นมิติสิ่งแวดล้อมได้ไหมครับ
ได้ค่ะคือตัวนั้นนะคะที่
เป็นคุณธรรมได้ไหมครับ
คุณธรรมก็คือมีวินัยในการทิ้งขยะลงถังอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พวกเราปรบมือเพื่อนหน่อยครับ